ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฮคลาส ภูมิใจเสนอ
พระอาทิตย์ทำไมวันนี้ไม่เปิดร้าน วะ อุ้ย ดูอดหลับอดนอนจังเลยอ่ะ หรือว่า ดูหมดเรี่ยวหมดแรงแบบนี้เมื่อคืนอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
โอ้ย ไม่ใช่อย่างที่ลอมเพคิดเลยเมื่อคืนนี้นะห้องไหนก็ไม่รู้เสียงดังมากเนี่ยเสียงนั้นเข้ามาถึงห้องผมและห้องต้นข้าวเลยไม่ได้หลับกันทั้งคู่เลย
เงียบๆหน่อยได้ไหมฉันจะนอน
ครับ
เดี๋ยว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 พี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงหยุดก่อนพี่ผู้หญิงพี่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 ผู้หญิงหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับเออคือว่ามันมันมันไม่มีอะไรจริง ๆ ครับ มันไม่ไม่ได้มีอะไรอย่างที่คิดจริง ๆ นะครับ
อย่าห้ามเราเลยพี่หัดพวกเราอยู่กันไม่ไหวจริงๆ ดูสภาพพวกเราสิ
ใช่สภาพดูน่ากลัวกว่าผีอีกอ่ะโอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ครับคือคือไม่ใช่คือมันไม่มีอะไรอย่างที่ที่พี่คิดจริง ๆ นะครับ ที่นี่ประวัติดีไม่เคยมีคดีนะครับ ขอร้องนะครับอย่าย้ายออกไป
เงียบๆหน่อยฉันจะนอน
มีอะไรเหรอครับพี่
ไม่มีอะไรหรอกพี่ พี่อย่าย้ายออกมาเลยนะ
ทำไมจะไม่มีเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหม กุกกักกุกกักกุกกักวิ่งไปวิ่งมาทั้งคืนเลย
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่เสียงคนนะแต่มันเป็นเสียง ผี
ผี ผีผีผีเหรอ
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะ พวกเราไม่อยู่ด้วยคนแล้วล่ะ
เฮ้ย
ไปแล้ว
พี่ไม่ไหวแล้วบ้านนี้ไม่มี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 โถพี่จะไปเลยพี่พี่ครับโถ
เฮ้ย อุ้ยที่นี่มีผีด้วยเหรอ
เออลมเพ ขอตัวกลับก่อนดีกว่า
ลมเพจ๋า เออขอร้องลมเพเลยนะจ๊ะว่าลมเพนี่อย่าเอาเรื่องที่ว่าบ้านเช่าของพี่มีผีไปบอกใครเลยนะถ้าเกิดว่าเจ๊เป็ดกลับมาเนี่ยแล้วบ้านเช่าพี่ในคนย้ายออกไปหมดพี่ตายแน่ๆเลยนะ
จ้ะ ลมเพจะไม่บอกใครทั้งนั้นจริง
ๆแน่นะ
อืมลมเพสาบาน ช่วยด้วยบ้านเช่าผีดุผีดุมากเลยน่ากลัว น่ากลัวเหลือเกิน
ต้นข้าวไม่ต้องกลัวนะผมอยู่ทั้งคนไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้
ใครบอกว่าฉันกลัวจะบ้าเหรอประสาทที่สุดผีมีจริงที่ไหนเราโอ๊ย นอนแล้วพัดไป
อ่ะอ่ะอ่ะจ้า พัดให้
เฮฮา เฮฮาเฮฮา อย่ามัวจะเครียดเครียดไปทำไมอย่ามัวจะทุกข์ร้อนรุ่มในหัวใจอย่ามัวจะคิดว่าเธอไม่มีใครอยากจะชวนเธอให้ไปด้วยกันมาเธอมารับเอาความสดชื่นใจเดินเข้ามาซอยนี้ ทุกคนในซอยนี้ชอบให้ความสุขเรามีแต่เสียงหัวเราะกับความสนุกมันเลยมาเฮฮาให้มันสุดๆเอามาเฮฮาหน้าซอย
บ้านเช่านี่นะน่ากลัวมากเลยเป็นผู้หญิงผมยาวตาหมวยว่ากันว่านะโอ้ยนี่เธอเป็นสาวสวยพริตตี้แล้วก็เป็นแฟนกับลุงนักการเมืองด้วย แต่ดันไปชอบเพื่อนของแฟนก็เลยโดนจับได้
เขาถูกฆ่าตายใช่ไหม
เปล่า ก็เลยเลิกกันและทีนี้เธอตอมใจโอ้กินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้ตัวนี้แห้งซูบผอมเลยจนมีคนมาพบกับเธอเข้าก
ลายเป็นศพพ่อทหารตายใช่ไหม
เปล่า เธอก็ไปมีแฟนคนใหม่แต่ว่าได้แฟนขี้เมาไงทุบซ้อมตบตีเธอทุกวันเลือดนี่เต็มห้องเลย เธอก็เลย
ฆ่าตัวตายใช่ไหม
เปล่า เธอก็เลยจ้างวินมอเตอร์ไซค์นี่นะมาต่อยแฟนขี้เมาของเธอแล้วก็เลิกกันเลย
เออ สรุปเนี่ยเขาตายด้วยอะไรคะ
อ่ะ เนี่ย ถึงแก่นแท้ของมันเลยมาฟังมาฟัง หลังจากนั้นเธอก็ไปคบกับทอมรักกันมากเลยใครเห็นก็ต้องอิจฉา แต่ ทอมคนนั้นเป็นไข้หวัดนก สองพันเก้า กอดกันตายอย่างนี้ระหว่างที่เขาทั้งคู่ตายเนี่ยนะยังไงมีนกตัวน้อยๆเนี่ยเกาะอยู่ตรงหน้าต่างแล้วร้องชิบ ชิบชิบ
สรุปเป็นแค่ไข้หวัดตายใช่ไหม
ไม่ใช่ไข้หวัดนก สองพันเก้า
นี่ลมเพ นี่ โม้อะไรอีกเนี่ย
คือลมเพไม่ได้โม้ ซ้อพูดหมดทุกอย่างเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
อืมอืม
ไม่ต้องบอกให้คนอื่นเลยทุกคนฟังนะผีไม่มีจริงหรอกมันแค่จิตเราคิดไปเองจินตนาการไปเองทั้งนั้นแหละ
ใช่แล้วแล้วลมเพเนี่ยก็แต่งเรื่องมาพูด ฟังแล้วก็น่าจะรู้ไม่ใช่เรื่องจริงใครเชื่อเนี่ยก็บ้าแล้วแหละ เอ้า ห้อยอะไรกันอะ
เครื่องรางกันผี
เครื่องรางเหรอ เฮ้ยนี่มันเปลือกหอยนี่
เอาเลขกันเข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์จี้โบราณนะฮะนำเข้าจากทิเบตเป็นจี้หอยนะครับไว้พกติดตัวป้องกันผีร้ายนี่น้องชายผมครับนี่นำเข้ามาด้วยมือเขาเองเลย
เพื่อนพี่นี่คนขับแท็กซี่ไหมครับ
ใช่ พี่ถูกซื้อตัวไปขับแท็กซี่มิเตอร์ที่ทิเบต
นั่น
ตอนแรกพี่ก็ปฏิเสธเขาไปนะเขาไม่ยอมเขาจะเอาให้ได้ คราวนี้ทำไปทำมาเนี่ยรู้สึกว่าเราจะไปพัฒนาประเทศชาติคนอื่นเขาทำไม
ถูกต้อง
ความรู้และความสามารถระดับอย่างพี่เนี่ยควรจะเอามายกระดับประเทศชาติของเราดีกว่า
เป็นความจริง
พี่เลยต้องกลับมา
พี่ครับพี่นี่ แม่ครับพูดซะเป็นผู้บริหารระดับสูงเลยนะครับ
ไม่ต้องสนใจประวัติพี่ สนใจเรื่องผีดีกว่า
นี่แน่นอนครับ
นี่
อะไร
สักกระเบือไม่เคยเห็นหรือไง
เคยเห็นแล้วเอามาทำไม
จะบอกว่าไม่เท่าไหร่
อ๋อ
อันที่ดีที่สุด
อะไรครับ
คืออันนี้
โอ้อะไร
ใบหนาดปลุกเสก สรรพคุณเนี่ยไว้ขับไล่ผี วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายถ้าเราเจอผีที่ไหน เราก็ฟาดไปที่นั่น แบบนี้
ยังไง ช่วยด้วยอย่าทำเหลี่ยมเลย
ถ้าผียิ่งร้องเราก็ต้องยิ่งฟาด
พอแล้ว
เป็นไงกลัวเหรอ
เจ็บอะดิ
เอา
ย้ำที่เก่า
ถ้ามีเครื่องรางและขับไล่นะรับรองว่าผีตัวไหนอ่ะก็ไม่กล้ามายุ่ง
เรียกออกมาเลยพี่น้องครับ
มาเลยมา
ตอนนี้นะฮะนาทีทองครับชิ้นหนึ่งยี่สิบนะครับจากสองชิ้นลดพิเศษทันทีเหลือสี่สิบห้า
สำหรับป้าผมให้เส้นละยี่สิบอ่าส่วนน้องคนนี้
ยังไง
พี่ให้ฟรี แลกพินบีบีกับพี่
มีเล่นหน้ามีเล่นหน้าเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พี่วิเวกพี่สงบหยุดหลอกชาวบ้านได้ละทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ
อืม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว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 อะไรอะไรนี่ต้นข้าวพูดอะไรฮะมาลงมาหลอกอะไรพูดจ่ายดีหน่อยนะ
ใช่เรามีของดีเราก็มาแนะนำเล่าสู่กันฟังถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องบูชา
ถูก
จริงๆเดี๋ยวพี่ต้นข้าวเมื่อกี้เนี่ยพี่วิเวกอ่ะเขาบอกเองเลยว่าเขาเห็นนะผีในบ้านเช่าเห็นกับตาเลยแบบจะๆเลย
เห็นผีเหรอไม่มีทางสร้างเรื่องมาหลอกขายของมากกว่า
ใช่ ผีไม่มีจริงบนโลกนี้หรอก
อ้าวไหนบอกไม่กลัวไง ร้องสลั่นซอยเลย นี่ขอบอกทุกคนเอาไว้ว่าโลกนี้มีผีจริง
ถูกต้อง
ใครไม่เคยเห็นก็เงียบปากไปเลยเราเนี่ยนะเลี้ยงกุมารทองรักยมเป็นชีวิตจิตใจคุยกันทุกคืนพูดกันทุกคืนจะบอกว่าผีไม่มีจริงในโลกยังไงต้นข้าวกับพระอาทิตย์อ่ะกล้าพิสูจน์กับพี่หรือเปล่า อะไรนะลูกเหรออย่าเพิ่งไปหักคอเขาไม่ได้ฮะเขาไม่รู้เรื่องเอออะไรนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพ่อสั่งแล้วค่อยทำเข้าใจไหม ฮะ มาตอนไหนเนี่ยจะว่าอะไรนะลูกไม่อยากหายตัวมาโอโอเคได้อยากได้บีบีโอเค <laughs> เดี๋ยวพ่อซื้อให้ลูก
มันไฮเทคซะด้วย เฮ้ยพี่แล้วทำอย่างนี้มันจะดีเหรอ
ดีสิวะไอ้สงบฉันอยากให้ต้นข้าวกับพระอาทิตย์รู้ว่าโลกนี้ผีมีจริงแค่นั้นก็พอ
เอาแล้วทำไมพี่ไม่เอาพวกลักยมพวกกุมารทองที่พี่เลี้ยงไว้ออกมาเลยอ่ะแล้วจะให้ฉันปลอมเป็นผีทำไม
<laughs> นี่แกอยากจะอ้าวเจ๊สวรรค์เบี่ยงแหมไปตลาดแต่เช้าเลยอุ้ยคิ้วไปลูกกับสังกะสีมาเลยนะ <laughs> แกอยากจะให้ฉันเนี่ยเอาผีออกมาจริงๆเหรอวะแกอยากเจอเหรอ
เฮ้ยพี่ไม่เอาเลยฉันกลัว
แกไหมเอ๊ะแกก็ไม่อยากเจอนี่วิธีเนี่ยอ้าวโอ้โหหล่อมาเชียวมาท่อ เกาหลีนี่ ไม่น่าเชื่อนี่ แกอยากให้ฉันเอาผีออกมาจริงเหรอวะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาแกก็อยากไปอยากเจอใช่ไหม ฉันเลยใช้คิดวิธีนี้แหละ เหมาะแล้วแค่สั่งสอนให้พวกนั้นตกใจนิดหน่อยเองนะเอ้ยไม่ต้องกลัว ฉันไม่ได้ชวนแกคนเดียวชวนมากันทั้งวินเลยแกสบายใจได้
ได้ได้แค่นี้ก็อุ่นใจ ขอให้หลวงปู่คุ้มครองลูกด้วยเถิดสาธุ
ดีมากไปไหนมาไหนเนี่ยนะเราห้อยพระมันจะแคล้วคลาดจะได้ปลอดภัยไงไอ้บ้า ก็โถ่ ปลอมเป็นผีมาห้อยพระใครก็จะเชื่อเอาเอามาเลยมามา
เฮ้ย
เอาไหมพี่
พี่แต่
ไม่ต้องมีแต่นี่ไปไปเลยไปเลยไปทำงานเลยไปเลยเตรียมตัวไปทำงานเลยไปเลย
ไปเลยเหรอ
เออ มีใครเดินอีกไหมเนี่ย ซอยตั้งเยอะแยะไม่มาเดินกันโถ่ เดินซอยนี้
ตัวเองไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่มีปัญหาอะไรเลย อุ้ยเขาว่าคิดถึงตัวเองมากมากเลย จุบุบจุบุบ นี่ถ้าเกิดเจ๊เป็ดรู้เรื่องผีเนี่ยพี่ต้องตายแน่ๆเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ต้องห่วงนะพี่หัดเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่าผีอ่ะมันไม่มีจริงแล้วชื่อเสียงบ้านเช่าของพี่หัดก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม
ได้แล้ว
โอ๊ย อะไรของนายเนี่ย
นี่คาถาไล่ผีจาก ghostbuster ดอท คอม ชาวอินเทอร์เน็ตลงความเห็นว่าคาถานี้ work ที่สุด
นี่นายเชื่อเรื่องผีด้วยเหรอ
กันไว้ก็ไม่เสียหายนี่
ผีมันไม่มีจริงหรอกที่มีจริงก็คือความกลัวพอเรากลัวนะเราก็จะจินตนาการไปเอง
เจ้าหรือไม่เอา
อ้าว
แน่
พี่ไม่อยากให้นายแบบเสียน้ำใจ
คนอยู่ในความสงบสมาธิสมาธิ เฮ้ย เฮ้ยเทียนดับ
เอามาเฮฮาหน้าซอย